มินเนี่ยนอ่ะ
ไอ้ไอ้แปะ
ที่เป็นคนอ่ะ
อืม
ไอ้แปะคิดว่าไอ้แปะคิดว่าพอพอมันจะเสีย
ที่ ถึงก็ดิ เสื้อกูปิงว่ะ
กูไม่ถือ
เฮ้ย skin เกลือเฮ้ย skin เกลือ
กูไม่ถือถือเลย
ไอ้ถ้าเกลือ skin แกนแกนแกนไอ้ละวะขี้เท่าแม่งเฟี้ยวจริง
เอาแล้วไม่เอาไม่เอาเกลือนะเฮ้ยมาเอาเกลือดิเดี๋ยวเกลือมันไหลตก
เอา
เกลือไหลตกเลยวะ
เนี่ย
เกลือมันไหลได้เกินมันไหลได้
ใช่หรอ ไอ้เหี้ยไม้ไหม้ไอ้สัตว์ไม้ไหม้ไม้ไหม้โง่ๆอย่างงี้นะครับไม้ไหม้แบบไม่อันตรายไม่ใช่
เออเราเรา
demon มีโอ๊ตกอล์ฟไหม มีกอล์ฟไหมกดกดอัพ ไอ้ที่วัดอุณหภูมิอยู่ไหนวะโหไอ้เชี่ยแม่งเหยียบกระดอกไม้ อย่าเหยียบดอกไม้นะ
ไม่มีอ่ะ
แล้วก็แห่ใส่กูเลยกูล่ากูเลยกูดิ้นเลยทีนี้แม่ง
ไม่มีไม่มี
ตั้งแต่อีอะไรวะไออภัยโลอ่ะไอ้ที่พากูไปเล่นอภัยโลอ่ะไอ้ที่กูโอ้
ได้มาวะ ได้มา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 วะ
จะ ไม่ไม่ เฮ้ยกูหาไอ้เชี่ยกูหาห้องผีไม่เจอว่ะ
ได้มาอย่างเนี้ยมาอย่างเนี้ย
ไม่แล้วนะ ห้องฟิวอ่ะ
อะไรวะ
ไอ
ไม่กี่ทีไม่กี่ทีไม่ไม่ไม่กี่ทีละเอ้ยห้องไฟเออห้องไฟไม่เช็คเลยเช็คแล้ววะ
ห้องไฟ
เชื่อเอ้ยไอ้เชี่ยลืมลืมลืมเลย ไม่ใช่
ไอ ไอไอไอกัดมาบอกอะไรโอ้เกมเป็นปกเฉยอ่ะไม่ได้ละแล้วหนึ่งอะไร ครับมามาหาตีเราแล้วบอกว่าอะไรเออเออ
ไม่ไม่ละ
เออโอบอกว่าโอบอกโอบอกนะโอบอกว่า ไอชี้เมื่อไปไปมันเล่นเยอะแล้ว
อืม
ไม่ได้ไปซื้อ ซื้อไปใช้ตั้งสามสี่อันเลยแหละเต็มไปหมดเลย
สามอันแปะสี่อันที่แปะมึง อย่าอย่ามา
หลากสีด้วย แดงเหลืองขาว
อย่าคุณอย่ามาขี้โม้สกินวอล์กเกอร์
เฮ้ยเขียนเขียนเขียน
เออกูยินเสียงแล้วแปะ มันมันมี
อ๋อ
ไม่เฮีย
กอล์ฟมันไม่ไม่มีกอล์ฟใช่ไหม
ไม่มี
ไม่เห็นอ่ะ
แน่ใจนะ
ไม่มีไม่มี เออไม่มีไม่มี
ไอชิแม่งเคยขี้โม้ใส่กูไอสัตว์ไม่มีโกดออฟ
เฮ้ย มีตีนเอ้ยมีตีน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 
เออมีตีนอ่ะโอเคสปิริตไปจบ
เฮ้ยมันจะล่าไอ้เหี้ย
เออมามาเฮ้ยหน้าโคดาวล่าแม่ง ปกติโคดาวล่ามันยี่สิบห้าวิไอ้แค่หมดได้ไหม
ชี้ถ่ายไปติดเกลือ โอ้ยอื้อหือไม่ได้หล่อชี้
ไอ้อย่าตีกันเรื่องเอ้ยรอจัดรอจัดติดสามดาวไอ้เหี้ยอุ้ย
โอ้ยไม่ติดสามดาวอ่ะ เห็นขึ้นลายน่ะ
เหี้ยสุดยอดจัดไอ้สัตว์ ยิ้มเลย เอ้ยไปถ่ายเอ้ยเอาไอ้นี่ดิเอาเอา black light ไปส่องเอา black light ไปส่องเอา black light ไปส่อง black light อยู่นะ ส่องแล้วก็ถ่ายรูปอะ
นี่สองละ
ไอ้ชี้มาถ่ายรูปชี้ถ่ายรูปชี้ถ่ายรูป แล้วก็ล่าเลยทีนี้ดิ้นเลยอ่ะเอ้ยเหลืออีกรูปหนึ่งถ่ายอะไรดีวะ แม่งไงมีที่ชบถ่ายศพไม่ได้ <laughs> ช่างมาละไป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 เอ้ย quest นี้ไม่ทำกันเหรอ
น่ากลัวนะ
ถ่ายสมุด เอาถ่ายถ่ายสมุดอ่ะ
แปะแปะแปะ
เหี้ยอะไร
แปะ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 
ถ่ายรูปถ่ายรูป
สมุดสมุดสมุดถ่ายไปแล้วสมุดถ่ายไปแล้วมึงอย่าติงแจ้แปะ
เรามาได้ดิ อ๋อ มองไม่เห็นมองไม่เห็น
แล้วเป่าเทียนผีไม่ได้
ไอโบไอโบไอโบ ไอโบไอโบไอโบ
แปะควายแปะควายแปะควายอะไรอะไรชิอะไรชิ
เฮ้ยอืม
ถ้าถ้าถ้ากูดิให้กูดิให้กูดิไอแบงค์มาให้กูดิ
อ่า เฟียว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 เอามุมไหนมุมไหนมุมไหนมุมนี้นะ
เอา เนี่ยวันนี้วันนี้นะ
เจ็บฝืนก็จะตายจะจะตายที่ไหน
ไหนวะ
หนาจังวะ
อู้ไม่รอดเลยไม่ติดสามไม่ติดไม่ติดดาวเลย
ไม่ติดดาวไอ้เหี้ยนี่รูปติดดาวรูปเดียวขิงจัด
เฮ้ยมาถ่ายกูมาถ่ายกูมามาถ่ายกูมาถ่ายกูจะกูจะตาย
ขายหมดแล้วขอให้
ถ่ายมึงเหี้ยรูปเต็มไอ้สัตว์
เอ้า เออว่ะกูลืมเกือบไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เกือบตายฟรีเอ้ยแปะจะไปตายก็ได้นะแปะจะตายก็ได้นะไม่ว่าไม่ว่า
อืม
มันติดมันติดมันติดหมายได้ไงวะอันนี้หมายไม้หมดแล้วล่ะ
ไม่ไม้หมดไอ้สัตว์ไม้เหลืออยู่ไม้ไม้วางกระจายไว้ทั่วบ้าน
ติดเลย เออ
เออไม้วางกระจายไว้ เหี้ยไอ้แจ็คตั้งหลายอันไอ้สัตว์ อืมชืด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 
เอาไอโฟนกับปาน ไอโฟน
รักเธอจนไป
อืม
เอาให้เข้าใจฉัน
เอ๊ะแปะจุดเทียนแล้วก็เป่าเทียนกัน
เบื่อ แฮปปี้เบิร์ดเดย์
เปลี่ยนเปลี่ยนสี
ไม่ไม่ไม่แล้วแล้วไม่ไปกันเลยไอ้สัตว์แล้วมีใครอยากเอ้ยมีรอดูเทียนเปลี่ยนสีไหมไอ้เหี้ย
ไม่ไม่คือกูไม่กูไม่ดู
อ้าว
เออ เออ
ไม่เลยนะ
โอ้ยแอบดูเทียนสีฟ้า
แน่เลยว่ะ
เทียนสีฟ้านะแม่
ความรอ ความรอฟันธรรมดาเนี่ยอะไร
ความรอสามดาว
ติดได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งติดมันติดของที่ปลาที่ผีมันปลาไปแต่คือกูไม่รู้ไงแม่งของที่ปลามันอยู่นอกบ้านกูหาไม่เจอว่าชิ้นไหนไอ้สัตว์
รอจัดรอจัด
มันปลาอะไรไปแล้วมันได้ปลา
ปกติซื้ออะไรบ้างวะ
ซื้อไฟแช็ก
ซื้อแช็ค
ซื้อสักห้าสิบอัน ซื้อน้ำกระป๋องด้วย เผื่อมีเควสอันหนึ่ง
ซื้อเงาะเออซื้อซื้อซื้อเงาะกระป๋องซื้อเงาะกระป๋อง ซื้อเถอะเงาะกระป๋องคุ้มซื้อซื้อซื้อไปไปไปยังไปยังพร้อมยัง
ที่รู้พูดไม่ชัด พร้อมแล้ว ชี้พร้อมนะ
อืมจีพร้อมแล้ว
พร้อมพร้อมยังอ่ะเปิดเปิดเกียร์ไปที่ตะเกียร์โคราชนะ
โอ้โห
แต่ตะเกียง
เหี้ย เอาเหี้ยอะไรตะเกียงไอ้สัตว์ ไม่ มึงเอามาหาไฟสีฟ้าอะไรไอ้สัตว์ อ๋อ
โอ้โห
รอบนี้นะครับ นี่นี่ <laughs> วิเชยเอ้ยมั่งติดหน้าแปะจบจัดจบ
เนี่ย เปิดเกมไปจะไปจะไฟฟ้าเลย
เปิดเกมไปเจอไฟสีฟ้าอะไรออกเกมอ่ะไม่ใช่ออกเกม
เนี่ยไฟแช็ก
เออไม่แล้วหนึ่งรอบนะครับเราตายไปแล้วหนึ่งครั้งนะเออรู้เรื่อง
ใครวางเกลือ ใครวางเกลือวะก็ต้นตีนเลย
เชี่ยแจ้ไม่ใช่กู อันแน่อันแน่อย่าบอกนะกูเจอว่าอย่าบอกเจอเจอสปิริตอีกอะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้นี่อุณหภูมิกูอุณหภูมิกูกูวัดแล้วกูยังไม่เจอห้องผีอะกูไม่เจอห้องที่แบบอุณหภูมิมันสิบกว่าไป เจอต่ำสุดละสิบแปดไม่เจอที่แบบเฮ้ย
อืม
กดรับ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 
ก็บอก
มีก็ออฟอ่ะโอ้จบแล้วไม่ใช่สปิริตไอ้เหี้ยเซ็งว่ะ เอ้ยสปิริตมีหรือไม่มีนะกูลืมไปละ ไม่มีเออไม่มีไอ้เหี้ยนึกว่ากูหลอน
ไม่มีไม่มี
เฮ้ย demon เออไม่ใช่ demon เมื่อกี้เห็นไม้ไม่ลอยมีก็ออฟใช่ไหม เอ้ย
ไม่มี
ไม่มีเอ้ย
เอาเฮียแม่คามือกูเร็ว
เหี้ยอะไรไม้ไม้คามือ
อุ้ย
แปะมึงโหตั้งเชี่ยอะไรไว้ทั่วบ้าน ใช่ห้องนี้เหรอมึงซุ่มเหรอ ก็ไปห้องเนี้ย
ห้อง ห้องนี้แหละกู
เอ้ยเฮ้ยฮันมีเอ้ยเฮ้ยเอ้ยมีมีไม้ปะอ๋อมีไม้อยู่
เฮ้ยคุยคุย
โอเค ไม่ได้อยู่ในห้องผีอะไรเหี้ยไอ้ที่นี้นี่เดินไปเรื่อยนะ เฮ้ยกูนกับไนท์แม่ไอสัตว์เช็คไม่ยากไปมุมหวาน เอ้ยพูดดิพูดดิพูดพูดให้มันโหดิพูดพูดให้มันโหดิ ให้มันโมโห
ไม่รู้หัว
เอ้ยไปไฟสายไฟสายไฟสายขอไฟสายหน่อยไฟสายอยู่ไหนมีไฟสายปะ
นอกบ้าน
ใช่เนาะ
ชิ
ไม่อะไรหนู
แล้วก็ล่าเลยเอานะไฟฉายไปขอไฟสายไฟขอไฟสาย
นี่นี่
กูจะไปมุมหวาน หวานหวานเลยทีนี้
มึงมาลอย
เอ้ย ไม่ได้นี่หว่าต้องไอชิมันล่อให้แล้วต้องให้ชิอยู่คนเดียว ไปชิคุยเรื่อยๆเลยให้มันโกรธอะ โกรธแล้วก็ล่า ล่าพอมันล่าเดี๋ยวกูเดินไปเอาไปฉายไปเช็ค เฮ้ย
กายแล้วก็โดด
เช็ค
เอาไปเซ็ก
แปลไอ้เหี้ยอย่าอย่าอย่าพูดย้ำ เออเออเออ
มีนม
โอ้ยมันเขียนมันเขียนว่ะ อันแน่อันแน่เหี้ยตัวละครลับไอ้สัตว์ skinwalker แปะแปะแปะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้มากัน
เอ้ยแปะแปะ
ขอวัดไข้หน่อยขอวัดไข้
แปะ
ฮะ
หน่อย
กูกูมีกูมีกูมีนะ
อะไรชี้
มามา กอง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 
กล้อง
กล้องเฮ้ยโอ้
เหี้ย ขึ้นเลย
ไอ้เหี้ยแป๊บนึงแป๊บนึงพวกมึงแป๊บนึงพวกมึงกูทำโทรศัพท์ตกไอ้สัสแป๊บนึงกูกูปัดมือโทรศัพท์มันตกแป๊บนึง
กูกูเคยหันจอลงไอ้เหี้ยเคยเออตัวต้องพื้นดิ
เก็บพลัง
ไอ้เหี้ยแป๊บนึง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 ไอ้สัสโทรศัพท์ตกไอ้เหี้ย
สะดุ้งดิไอ้เหี้ยเราเคย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ
ไอ้เหี้ย้
ย
ไอ้ มึงมึงออกหัวจากมุมหวานทำไม
ไอ้เหี้ยมัน ตะวันลงอ่ะตะวันลงเองตะวันตะวันลงเองไม่ใช่เหรอ ไม่ผิดเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรวะทางเมื่อกี้กูมือซ้ายกูกระเด็นอ่ะกูตกใจอ่ะไอ้สัสมือมือบังหน้าแล้วมันปัดอะไรวะมันปัดที่วางโทรศัพท์กูอ่ะแล้วแล้วกูเอาโทรศัพท์วางอยู่บนที่วางโทรศัพท์เว้ยแม่งกูปัดไปอ่ะแม่งงัดขึ้นมาแม่งกระเด็นเลยเหี้ย ไอ้สัตว์ดีไอ้เหี้ยจอแม่งไม่ลงไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ยโคตรเหี้ย กูแม่งกระเด็นเลยอ่ะ ไอ้สัตว์
ไปมาไปไปมาไปมา
กูโคตรตกใจอ่ะไอ้เหี้ย
ชี้มานี่มา ชี้ถ่ายดิ
ไปสกิปวอลเกอร์มึงไหนอะ
เดี๋ยวนายมาถ่ายมาถ่าย
ไอ้เหี้ยเอาแปดร้อยแปดร้อยเหรอ
มามามากูได้
เออ พอดีเลย
มากูได้
กู
มากูได้อะไร
กูตายไอ้เหี้ย ถ่ายศพกูเลยไป โอ้ยถ่ายเยอะด้วยไอ้เหี้ย ไม่ พวกมึงยังถ่ายไม่โดนศพกูมึงโดนมึงถ่ายโดนของที่โดนปลาไอ้สัตว์ ถ่ายไม่โดนศพเลยมึงถ่ายเล่นกันละไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละ เอ้าทำไมถ่ายติดติดผมกว่ากูกูแค่ผมตัวเอง
สกิปวอลเกอร์ สกิปวอลเกอร์
มัน
ไหนอะ
มันไม่
รูปอะ
มันยังไม่ขึ้นว่า curse เลยไอ้สัตว์ไม่ใช่ curse ดิอะไรวะไอ้ศพอะไอ้ภาษาอังกฤษแล้วนะไอ้กูลืมละ
เออขอบขอบ
เออเออเออ
ไปคนอะไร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 
โทรศัพท์กระเด็นเลยสัตว์นึงเช็คก่อน
ไปไปเลยปล่อย
ติดกรอบไปเลยครับ
ปล่อยผีหลุดเนี่ยเมื่อกี้พี่คือ
ไปผีหลุด เมื่อกี้กูกรี๊ดเลยไอ้เหี้ยกู
ถึงกับช็อกก่อนเลย
ไอ้เหี้ย กู โอ้ ไม่ไหวไอ้สัตว์กูเก็บโทรศัพท์เลยไอ้เหี้ย มือ
หัน
มือหลุดจากคีย์บอร์ดไปแล้วอ่ะไอ้สัตว์
หันหันหลังไปแม่งหลุดเลยเมื่อกี้กูเห็นนะ ตะกี้เออเออ เมื่อกี้กูหันกล้องขึ้นลงใช่ไหมนะอะไรวะแล้วพี่มันพี่เดิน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 ทั่วเมื่อกี้เห็นเลยแต่กูเขาจะ ไม่อยู่เลย
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยไอ้สัตว์
พี่มันพี่มันหันมา
ไอ้ ทีหลังทีหลังแล้วเกิดผีหน้ามึงอยากขยับก็มึงอย่าแตะมือถือไอ้สัตว์ แม่ง โอ้โหย
กู กูเบื่อใช่ไหมกู
กู กู
ไหนเลย
กูซีดเลยเหี้ย ซีดซีดเนี่ยอะไรวะซีดตายไม่เท่าไหร่ตกใจไม่เท่าไหร่ตกสับตกกูซีดเลยสัตว์ซีดจริงไอ้เหี้ย
กดเลยกดเลยกดเลย
เฮ้ยกู กูกูเดินค้างแหละกูไม่กูทำตัวไม่ถูกเลยแค่ ตอนนั้นอะ
ไอ้เหี้ยแสดงว่าผี
กูเดินค้างอย่างนี้แหละ
ผีมันฆ่ากูแล้วแปะเดินเข้าตู้ไอ้สัตว์
มันดูของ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 มันซื้อซื้อคนเดียวห้าห้าร้อยห้า ห้าร้อยห้า
ซื้ออะไรเยอะแยะวะชิ
อ๋อ
ซื้อซื้ออะไรอ่ะ
ไอ้ร้านพี่กี่ตัว
เออล่าผีกี่ตัว
เฮ้ยฟิตอะไรเนี่ยคืออัปเดตคืออะไรวะโอเคฟิตมันขึ้นได้เกินอ่ะ
ลากออกตัว ก็เฟซเอ่ะมันต้องวันนี้วันนี้วันอะไรวันนี้วันอะไร
วันเสาร์
วันนี้วันอะไร เออ
วันเสาร์
เออว่ะเอ้ยแต่มันอัปเดต
เออ
อัปเดตอะไรนะอะไรวะวันที่สิบแปดอ่ะมันใส่อีเวนต์
อะไรอ่ะ เอา map ฟิตอัปเดตเหรอไอ้เหี้ยจบตายนี้ไปไปเล่น map ฟิตเดือนเลยพวกมึงอ่ะ
มาดิ
ไอ้เหี้ยเล่น demo ยาวเลยไอ้สัตว์เอ้ยเท่าไหร่วะ กี่โมงวะเนี่ย
ดูแม่มึงดูดิชีเต็มเลยชี
อ๋อ เกมอัปเดตแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ยพาอัปเดตแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้โห
ชี้
อืมอะไร
เตะกล้องกระเด็นเลยเหรอเมื่อกี้ กล้องกระเด็นแหละ
ใครเตะกล้องวะ
กู
อี เอ็ม สองอัน
กูเข้ากูเข้าไอดีกูไม่ได้อ่ะเบอร์เดียว
อืม
เฮ้ยมามาไม่ไม่ไม่
ไม้ไหม เหรอ
ตัวนี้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 รักเขาช้า
อืมไอ้ที่นี่กระจอกนะไม่ใช่ demon ไม้ไม่ไม่ไม่ได้ลอยใช่ไหม
ไม่ลอย
ไม่เห็น เห็นเห็นเหรอทำไมอ๋อไม่ไม่ลอยไม่ลอยไม่ลอย
ถ้าเกิดไฟยังแดงอยู่อ่ะเอออันนั้นไม่ใช่ demon ถ้าเกิดอยู่บนพื้นแล้วไฟยังแดงอยู่อ่ะยังเป็นสีส้มอยู่ไม่ใช่ demon แล้ว มีกออัพปะ
เอ้ยเอาอุณหภูมิลดเหลือสี่ ห้องนี้สี่ห้องนี้
ห้องไหนสิไอห้องห้องห้องกลางอะห้องไอห้องทางแยกอะ
อืม ใช่ใช่
ก็ผ่านวีเดียของเราอะมันชอบไปห้องอื่นเนี่ยชอบอะไรอ่ะ
กดออฟไอ้นี่กดออฟมันมันที่มันไหลเพราะว่าเป็นไออี กูลืมมันเรียกว่าอะไรมันเรียกว่าอะไรวะ อีห้องห้องผีมันเปลี่ยนที่ห้องผีเปลี่ยนจุด ไอห้องที่ผีชอบอะ เฮ้ยไอเหี้ยไม้ไหม้หมดอย่างไอสัตว์กูยืนในห้องผีเลยเมื่อกี้
เฮ้ยเหยียบเกินแล้วเหยียบเกินแล้ว ไม่มีตีนไม่มีตีน
ยัง
ไม่มีตีนเนาะ โอ้นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่ วัดไข้หน่อย อุ้ยเหี้ยแม่งกูแค่วัดไข้เองไอสัตว์ล่าลำขี้ใหญ่
เอ้า
เมื่อกี้พี่มาได้ปะ
เตรียม เตรียมเตรียมถ่ายมึงดูดิกล้องโคตรเยอะ
ไอ้โห ไลฟ์สดไลฟ์สัตว์
ดารา
น้ำมัน
มันเหยียบแต่ว่าเอองั้นโปรเจคเตอร์ไม่ขึ้นนะ ไม่มี Ghost Orb โปรเจคเตอร์ไม่ขึ้น ไม่มีตีน ไม่มีหลักฐานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง ไอ้เหี้ย แม่งกูกลัว skin กลัว
อันนี้คนผิด
skin เอ้ยไม่ไม่ใช่ skinwalker มันเหลือสี่สหสหมันเหลือสองสหายล่าโหดอะมันเหลือแอดแวนกับอะไรแบบนั้น มันเหลือพวกตัวล่าแบบ
ปิดไฟหก
เก่งๆอะ
อ้าวมีเทียนจัดไป เอ้ย
เทียน
มีไฟแช็กมีไฟแช็ก
เตรียมตัวกันนะครับ เตรียมตัวกันนะครับ กูกูเก็บมาเขียนละ เฮ้ย
ยิ้มหวาน
กูเลยเกลียดมุมหวานแม่งยิ่งยิ่ง
มุมมุมค่าก่อน มุมค่าก่อนเนี่ย
ผีมันยังเดินอยู่เลยชิผีติดยังผีติดยัง
ไม่รู้
กูยังเดินเล่นเลย
ยังยังยัง เอ้ยอยู่หน้ากูเลยเฮียอืมแชะแชะยุบยุบ สองนิ้วหน่อย เอ้าไม่ติด
มันหาย โผ
อะไรชิ
แอปแปะถ่ายรูปแล้ว
แล้วทำไมไม่มีหัว
ไม่ไม่มีผี
เออของกูก็ไม่เห็นไอ้สัตว์
อืม
ไม่เห็นเห็นกว่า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 เออ
เออทำไมอย่าขยับนะ
เดี๋ยว สองรูปไม่ใช่ผีเลยแปะ
ติดรูปหนึ่ง รูปเดียว
วางไหมวางไหมไม่เขียนไหม
เฮ้ย ใส่กระจายหมดเลยเว้ยแย่ว่ะ
วางเปล่าไม่เขียนอ่ะ แล้วทำไมทำไมผีล่าเสร็จเราเราอันนั้นดับเลยวะ ที่มันเป็นในเครื่องเนี่ยนะไอ้เราวะตะเกียงดับเลยอะ
มันตัวนี้ ไอ้เชี่ยมัน cooldown ล่ามันเสร็จ นานแล้วนั่นน่ะ น่าเกินสิบวิแล้วมั้งแต่ ล่าไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเลยแม่งกากมากตัวเฮียนี่เอ้ยเออกูลืม spirit box ได้ไงวะ เหลือไซเรน เฮ้ยเมื่อกี้ผีเมื่อกี้ผีเป็นไอ้นี่ป่ะ ไอ้ตัวที่มีหน้าเยอะป่ะ
ใช่
เฮ้ยงั้นมีโอกาสเป็นไซเรนแล้ว
ผีมีหน้าเยอะคือยังไงวะ
ไอ้ตัวที่มันมีหน้าเยอะมันสยองสุดอะไอ้เหี้ยที่แบบไอ้ตัวแดงอะมีเขาอะ
เออเออ
อ๋อ
ไอ้ไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้นคือไอ้นี่เว้ย เป็นมีมีโอกาสเป็นไซเรนอุ้ย อุ้ยไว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 
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ทะลุห้องปะ
มึงไวหรือว่ามึงมึงใช้ไม่ถึงมันไวหรือมึงโดนช้า
ไม่แน่ใจว่ะชิ แต่ว่าไอ้ที่นี่ไวมากเมื่อกี้เมื่อกี้มึงเห็นปะ
เมื่อเมื่อกี้มันทะลุห้องห้องไฟมาจากห้องห้องเลยอะ มาว่าพุ่งกินแหละ
มัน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 เป็นประตูอะกูกูแยกไม่ได้ต้องต้องรอให้ไม่ใช่ประตูก่อน
ก็ไม่ให้รู้แหละเพราะมัน
เนี่ยไอ้ผีที่นี่เป็นผีผู้หญิงเว้ย
เลี้ยงออกมาฮะ เราวิ่งโคตรเร็วอะ
ใช่มันไวมาก กูกลัวเราหา ghost orb กันไม่ดีนี่แหละ
หาหายดีไหมหายดีไหม หายดีหายดี ไม่คิดจะมาไม้เขียนเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยกูแม่งนับถึงยี่สิบห้าปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งล่าเลยอีสัตว์ แม่งไม่นึกว่าจะล่าเร็วขนาดนี้ไอ้เหี้ยครบ
เรา
cooldown เสร็จแม่งล่าเลย
เราโหดของเรา
เรเวนแนนปะเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ล่าคุ้มนะ ตัวนี้ล่าคุ้มมากเลยนะล่าโคตรคุ้มอ่ะ
เหลือเหลือเดี๋ยวกูหา เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวกูวิ่งไปหาฟีด แต่แต่เหมือน ghost orb กูจะไม่เจอนะเหมือนแค่แค่เหมือนนะเหมือนจะไม่เจอ
มันก็ไม่เจอแหละ
E E M เท่าไหร่
ไม่มีหรอก เรียนสี่
E M สี่ มึงว่ามันไหวปะ
ไม่รู้ว่าเป็นดุลหาสไหมนะ เอาโลเอาเอาโลไปติดเลย
เออเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เก้าองศาตรงไหนวะ ห้องครัวห้องครัวเก้าองศาห้องห้องห้องครัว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 เก้าองศา
ตัวตัวเราอยู่
ไอ้โกด มันอยู่ห้องครัว
เก้าองศา
ห้องห้องผีมันคือห้องครัวแต่แต่คือมันอยู่ไหนวะ ตอนนี้ตอนนี้ห้องผีห้องผีเปลี่ยนมาห้องครัวละห้องครัวเก้าองศาละ ดอกไม้เน่าปะ
ไม่ใช่
ไม่นะ
ดอกไม้ไม่เน่าหรอ ไอ้ไม้ไม้เขียนไม้เขียนที่มึงบอกให้วางอะจริงกูวางมานานละแม่งไหม้
ไม่โหด
เฮ้ยเสียงผู้หญิง
ใช่หรอ
พูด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 ไซเรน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  เอาเฮียชิแม่งออกไม่ทัน
พูดแล้วมันเดินช้าลงตอนแรก
มันเคลื่อนที่ช้าเหรอแล้วมึงไม่บอกก็แบบ
ไม่ไม่มึงอยากแบบเพราะมันมันต้องมันต้องต้องผู้เล่นก่อนไม่ใช่หรอแบบผู้เล่นที่มันละ
ใช่ใช่ต้องต้องมองก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเราปิดประตูตู้อะถ้าเกิดปิดประตูตู้มัน
เออ
reset สถานะเว้ยเราจะกลายเป็นเราเราเราวิ่งปกติเหมือนเดิมละ
อืม
เหมือนโดรฮานอะโดรฮานต้องมองผู้เล่นถึงจะไวแต่ถ้าเกิดไม่มองก็ไม่ไวแค่มึงเข้าสักที่หนึ่งอะปิดประตูตู้ก็ได้แล้ว
อืม
มึงแค่มันเขียนหนังสือมันเขียนไม่ได้นะเว้ย อี เอ็ม เมื่อกี้เมื่อกี้ห้าปะหรือเมื่อกี้สี่เมื่อกี้เสียงมันสี่นะ
ไม่จริงเลย
แต่เสียงมันแหลมอะ
เมื่อกี้สิ
เออ
เมื่อกี้สิ
เสียง เสียงบาดหูไม่พอชี้ออกมาดิหยุดลาแล้ว
Can you show yourself
ไม่ออกมาเลยชิมึงทำเราทำอะไรวะ
ไม่มั่นใจไง
ไม่มั่นใจที่อะไรมึงอะไอ้เหี้ย
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ
เออ
เฮ้ยกูพิมพ์คุยกูเนี่ย
เออ
ก็อีอี
มึงรู้ไหมอะไรฮาสุด แม่งคือ skinwalker แต่เราหา ghost orb ไม่เจอ
ไม่ใช่แหละแต่
เฮ้ย
อีอีมันไม่ห้าเพื่อนเพื่อนงงเลย
อ๋อเออใช่เออถ้าเกิดมันเขียนหนังสือมาก็เป็น skin นั่นแหละ แต่ skin มันมันมันจะขึ้นสถานะ freeze มันเป็น freezing แต่ตอนนี้อุณหภูมิไม่ค่อยลดมันคงมันอยู่สิบมานานแล้วนะเน่าปะเจอสนิมไหมสนิมก็ไม่เจอเน่าก็ไม่เน่า
ไม่เลย
ไอห้องผีอะคือห้องครัวเฮ้ยห้องผีเปลี่ยนบ่อยเนาะไอ้เหี้ยตอนนี้อยู่หน้าบ้านละ
กูบอกให้โชว์นี่
มันมีสองที่อะตอนนี้ห้องผีอะที่กูแบบอุณหภูมิแบบ drop เยอะๆอะมันคือหน้าบ้านหน้าบ้านกับห้องครัวบอกแค่ให้โชว์ไอ้ชี้ทอยหน่อยขอใช้เรดาร์หน่อยเฮ้ยกูเจอมันกูเจอผีกูเจอผีผีอยู่ตรงประตูห้องนอนเข้าไปมันเล่นกูแน่อ่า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 
ยูชัวเฮลเฮลคิวมี
อ่าอ่าอ่าเฮลคิวมีไม่ใช่ผีเหรอ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อเฮลไอ้เหี้ย
แล้วก็แบบ
แม่งไม่ได้เป็นว่ากูอ่านงงอะไรอะคิดแนปมี
เอ้ย คิดแนปมีพักพาตัวฉัน
มันมันยืนแช่ตรงที่เป็นรูปตรงห้องนอนกูกลัวกูกูอยากไปเช็คอะกูอยากไปเช็คตรงห้องนอนมากเลยไอ้หน้าห้องนอนมีรูปรูปสีฟ้ารูปหนึ่งอะเละๆหน่อยแม่งตกใจหมด
คิวมี ชี้
ลาปะ
อะไร
มึงดูใน Messenger ดิ
เฮ้ย ไอ้แปลก
ฮะ
มุมนี้คุณพันที่บูตายอ่ะเดี๋ยวมันฆ่าตรงนั้นอ่ะไม่มีอยู่อ่ะเลย
ยังไงนะ
โดนวะมุมนี้ที่ที่พี่บักอ่ะแล้วหมดอ่ะพี่บักอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึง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 ส่งส่งแปดส่งมาดิแปดส่งมาดิ
ใช่ปะแม่ไม่ละไม่เห็น
เชี่ยแปดกูอยากดูว่ะมุมไหนวะ
ไม่ดูเลย
ว่ามุมอะไรอ่ะ
เจ๊งคุยไปเรื่อยเลย
ห่วยยัดแม่สัตว์เดี๋ยวไม่ยอมคุยอ่ะ
เออ เชี่ยมองไม่เห็นว่ะไอ้สัตว์
อยู่ล่ะโน
เนี่ยไอ้เหี้ยผีมันอยู่ตรงเนี้ยภาพไม่เน่าดอกไม้ไม่เน่ากูเลยไม่ไม่ไม่ชัวร์กับมันอะ
ให้ อืม
ห้องน้ำไอ้ตรงก๊อกน้ำสนิมมันไม่ขึ้นนั่นเนี่ยเครื่องซักผ้าสนิมมันก็ไม่ขึ้นจะครบยี่สิบห้าวิแล้วนะ
พวกพวกมันโชว์ยูเซลด้วยฮะ
โชว์เซลอ่ะเอ้ยพูดไปเรื่อย
อุ้ย
โอ้
วัด อี เอ็ม อ่ะ
เออผมมามานี่ผมมานี่มานี่ผมนี่มานี่มานี่มาไงมาไง
มันมันมันติดเปล่ามันติดเปล่ามันติดเปล่า
ติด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 
อ่ะให้กูทำอะไรบอกมา
พีเอ็มไหมไม่เห็นดีกว่าเออไว้กัน แล้วก็แล้วก็เดินออก ก็ตาย
อี เอ็ม ไม่ห้านะมันแค่โฟอ่ะ
ใช่เลนป่าวะไม่มั่นใจว่ะ
มันเหมือนไม่ใช่ไซเรนอ่ะไอ้เหี้ยมันเหมือน skin อ่ะ กูว่ามันเป็น skin นี่แหละไอ้สัส โอเคติดลบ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 อุณหภูมิติดลบอุณหภูมิติดลบ
โอเตอร์ อืม
อ้าว มันก็ไม่ห้าดิ
skin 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 skin
แล้วก็แล้วก็รอป่ะ
ghost orb เออใช่เราหา ghost orb ปลอมไม่เจอคือคือตาเนี่ยแสดงว่าตาเนี่ยมี ghost orb แต่ว่าเราหาไม่เจอ อุ้ยอ่ะ
ไม่ติดไปโอนี้นะ ดีนะ
ก็เลเซอร์ไม่มีนะโปรเจคเตอร์เลเซอร์กูไม่เจอนะเฮ้ยนิ้วตีนไม่มี ลาไหม
มีคน
อ๋อโอเคลา
ไม่ชิดติดไม่ติดเหรอ
เอาอาชีศพติดไอ้ทัดศพศพติดในกำแพง
โอ้โห
ชี้ แปะได้มั้ง
ไอ้ ไปครับค่ายัดค่ายัดตู้ไอ้ค่าเสร็จยัดเลย
ยัดดินเลยไอ้เว้ย
ผีวิ่งเร็วละ
เฮ้ยวิ่งเร็วใช่ไหม เอาโอนี่ไหมเอาโอนี่ปะ
โอ้นี่มีแล้วโอ้นี่มีแล้วโอ้นี่
โอนี่ไอยชิปลองไปวิ่งลองวิ่งลองลองลองไปเดินแข่งกับมันดิเดินแข่งกับมันดิ โอนี่ตอนมันวิ่งอ่ะมันมัน speed ตอน speed มันเท่าผู้เล่นตอนวิ่งอ่ะมึงลองเดินแข่งกับมันดิ รอมันล่า
หาย หายหายหาย เอ้าไอ้แม่งคุยคุยพิมพ์เช็คด้วยอ่ะพิมพ์เช็คอ่ะพิมพ์เช็คอ่ะแล้วก็เดินไปไม่ ไอ้พิมพ์เช็คแค่
Sell yourself อ๋อโยนของทำไมเมื่อกี้แม่งโยนถ้วยถ้วยทองคำ
ดูตบมือก่อนที่ ตบมือก่อน
กูว่าอันนี้แหละแปะมึง อี ศพถ่ายไปยังวะโอ้ยเหี้ยแม่งรูปเต็มละ
โอ้โหมือเลย
อะไรจะแปะ
เฮ้ยบังคับเฮ้ย
อ่าโอเคแปะสวยอุ้ยตานี้แม่งเราหล่อนจริงไอ้เหี้ย
ครับ ครับ
แม่งเปลี่ยนหลายตัวจัดอืมโอ้นี่แหละ
ไอ้เนี้ยมันมันเร็วว่ะวิ่งตามไม่ทันอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละไม่ไม่วิ่งตามก็ไม่ทันอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ทันอีกไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เออถ้าเดินถ้าเดินตามไม่ทันอยู่แล้วความเร็วมันก็เท่าแหละเท่า player เท่า player ตอนวิ่ง หนีไม่ได้
ไอ้เราไม่งอะไรวะชอบชอบแต่แม่งเหรอ มันแคบอ่ะมันแค่ก็มาเพราะว่า
อืมด่านด่านนี้มันแคบแต่ข้อดีคือมันไวเล่นเล่นจบไวไอ้เหี้ยแต่เราเล่นก็โคตรนานอ่ะ
เราทำโคตรยากอ่ะ
ข้อมูลไม่ค่อยมีอะ หรือเรากากอะไม่รู้ ว่าเรากาก
ไปมกศพ มกศพกลัวไหมโหดปะมกศพกลัว
เออแปะไป อุ้ยเหี้ยแปะนะนอกบ้านเก้าองศาเหี้ยเกิดจะเรื่องเมื่อกี้
ตัวนะโอนี่
เออโอนี่โอนี่โอนี่
ไปในบังก็ไม่รู้เนี่ยในบังอะศพกูไปในบังก็ไม่รู้เนี่ย
ศพมึงอยากกระโดดไหนบ้างไอ้เหี้ยดิ้นเลยอะแปะกดดิ
กดแล้ว
ไอ้เหี้ยกดกดไปไอ้สัตว์ไม่ใช่กดโหวต
อ๋อ
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
นี่ผีลากกูเลย ผีลากกูแล้ว
เออผีมันล่ามึงไอ้เหี้ย
เอา
ไป
ผีล่าผี
ไปเล่นแบบฟิต
เอ้ย
แบบเออ
เฮ้ยแม่ง ตังได้นิดเดียวไอ้เหี้ยเหลืออยู่น้อยหนึ่งเซ็งจัด เว้ย
ตอน
เซ็งสุดได้เป็นตอนที่ชิแม่งขยับอะไอ้เหี้ยเอ้ย ท้อจัดอะ
อะไร อะไร ไม่ได้ทำไหมอ่ะอะไร
แม่งตายห่าเลยไอ้สัตว์เอ้ยคือตกใจจัดอะ